ข่าวดีของเขามาบ้างไหม
ส่วนตัวยังไม่รู้ว่าเขามี plan ยังไงแต่ว่า รู้ว่าเขาแบบ happy ด้วยกันยังไง
ให้เขาไปก่อนได้ไหม
ใช่ เชิญเลย
เชิญเลยเชิญเลยเหรอ
เชิญไงก็ ยิ่งยินดีด้วยเลย
อ่ะตอนนี้ก็เหลือสามคนบอย
ใช่ใช่
อะไรนะเจมส์
เกต
อเล็ก
จริงๆเหลือตั้งหลายคนแต่
อเล็ก
ยกเว้นเป็ก
เราเพ่งเล็งแค่นี้ไง
แก๊งอ๋อก็แก๊งเราตัวตึงไงสามเด็กสี่คนตัว
หาย
คนนี้
ตึง
หายไปแค่
ที่ไหน
เพราะว่าแก๊งก็ไปทำคลอดเมียแล้วนี่ไง
แป๊กคนเดียวเอง
เราคิดว่าเราเป็นคน
เหลือเราสามคน
สี่สี่
สุดท้ายเลยไหมคะพี่
เออเหลือสามคนเนี่ยคิดว่าใครจะไปก่อนกัน
น่าจะ ผมน่าจะสุดท้าย น่าจะสุดท้าย
ไม่มีการแหกโค้งไม่มีการแบบว่า
ไม่แหกไม่แหกน่าจะสุดท้าย
อ่ะระหว่างบอย
สองคนนั้นแรงนะ
คนไหนคนไหนคนไหน
สองคนนั้นน่ะเขามาแรงทั้งคู่เลย
อเล็กเจมส์จะคู่ไหนก่อนคิดว่า
อเล็กกับบอยใช่ไหมอเล็กกับบอยคือมาแรง
วิเคราะห์วิเคราะห์เป็นพี่เราต้องวิเคราะห์ เชิงวิชาการหน่อย
ให้ผมพูดถึงคนอื่นแล้วนะ เดี๋ยวพวกมันก็พูดถึงผม
ใช่
ให้ผมวิเคราะห์เหรอ
เออ
เจมส์ตัดไปเลย
อ่า
อ้าว
หมายถึงว่าไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่หมายถึงว่าไปก่อนคิดว่าน่าจะไปก่อนคิดว่าน่าจะไปก่อน
อ่าไปก่อน
เหลือบอยกับอเล็ก
อันนี้ผมว่าสูสี
อ่า
สูสี น่าจะอยู่ที่ผู้หญิง
อะไรอะไร
เพราะว่าอันนี้สูสี
ทำไมต้องไม่ขึ้นอยู่กับบูมเพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าเพราะว่าผู้หญิงทั้งสองคน บอยกับเล็กน่าจะแบบว่าอยู่ตรงเนี้ยแต่ผู้หญิงทั้งสองคนน่าจะอยู่ตรงนี้
หมายถึง
อารมณ์เหมือนผัวเมีย
เขาแบบอ๋อเฮ้ย อะไรอย่างนี้อุ้ยเฮ้ยโทษนะเพื่อน
ไม่ได้เมาไม่ได้เมาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
แสดงว่าเวลา ไปไหนมาไหนเราเห็นภาพนั้นบ่อยหรือว่ามันมี
เป็นภาพความรัก
เออ
เป็นภาพความรักที่
ความเกรงใจที่มีความเกรงใจ
เราแบบไม่เคยเห็นเพื่อนเราแบบ ยอมผู้หญิงหรือว่าอะไรแบบนี้มีเสียง
ยอมหรือเกรงใจเกรงใจ
เวลา
ไม่ใช่คำว่าเกรงใจไม่ใช่คำว่ายอมพูดผิดเฮ้ยบอยโทษที เหมือนเป็นอีกเสียงหนึ่งที่น่ารัก
อ๋อ
เวลาอยู่กับเพื่อนเวลาอยู่กับเพื่อนจะเป็น
เพื่อนเฮ้ยเกณฑ์มา
อยู่กับเฟซ
แบบ วันนี้คุณจะกินอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยบอยโทษนะ
อ่ะจริงๆพอเราเห็นอย่างนี้เรา
พอแล้ว
โดนบังคับให้เล่าเนาะ
เออใช่
อ่าแสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือ
แบบ
เงียบๆเหงา
เหงาเหมือนเดิมอยู่กับไข่ตุ๋น
14 กุมภาเหมือนจะมีงาน
ๆอ๋อ
เหมือนจะมีอีเวนต์
งานคู่กับ
ถือถ้าไม่มีเนี่ยก็จ้างได้
เอ้า
เราคู่ใครอ่ะเขารับเป็นคู่นะ
ไข่ตุ๋น
ของแล้วเหรอ